สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณป้าพาเพลินนะคะ วันนี้คุณป้าก็จะพามาดูบอนสีที่บ้านคุณป้าเองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฟอร์มกอนะคะ ว่าฟอร์มกอที่เราได้มันมายังไงกันมั่งนะคะ ฟอร์มกอของเราก็คือกวนอิมสองต้นนี้เห็นไหมคะ มีหลายต้นก็คือในในกระถางหนึ่งมีหลายต้นเลยนะคะ อันนี้สองต้นนี้ได้มาจาก คือตอนแรกอะที่เราปลูกไว้เราซื้อมาต้นเดียว ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ลักษณะประมาณนี้ก็คือซื้อมาต้นเดียวเขาก็จะมีสองใบสามใบแบบนี้นะคะ เลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้วอยู่ๆเขาก็ยุบ ยุบลงไปอะค่ะ ยุบลงหัวหมดเลย ใบยุบลงหมดเลย แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คุณป้าป่วยเป็นโควิดนะคะ คุณป้าก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็กะว่าเดี๋ยวเราหายป่วยแล้วจะ คือเอาหัวเขาขึ้นมาปลูกใหม่ เสร็จแล้วยังไม่ทันที่จะเอามาปลูกใหม่นะคะ สองต้นนี้ก็แตกกอค่ะ คือออกมาเต็มเลยอะค่ะ เขาออกงอกออกมาเต็มเลยนะคะ ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลยก็งอกขึ้นมาซะก่อน ก็เลยคุณป้าก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ ก็เลยเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฟอร์มกอของต้นนี้นะคะ ฟอร์มกอของต้นนี้ ฟอร์มกอต้นนี้คือปลูกไว้นาน ก็คือปลูกตั้งแต่น่าจะเดือน ถ้าจำไม่ผิดก็คือกันยาตุลานะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ลูกเขาเยอะมากเลย ต้นลูกเยอะมากเลย เนี่ยนะคะ อันนี้ฟอร์มกอนี้ตะละแม่กุสุมาต้นนี้ก็คือฟอร์มกอที่ได้มาก็คือปลูกนานนะคะ แล้วก็มาดูหนุมานอมพระพา หนุมานอมพระพานี่ก็คือจริงๆต้นนี้เป็นต้นแม่นี่กระถางสีขาวนี่เป็นต้นแม่นะคะ ก็แยกแยกออก แยกหน่อออกไปหลายหลายหลายกระถางแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเอ่อออกออกหน่อออกมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้นแม่เลย ต้นครั้งแรกเลยคือต้นนี้ แล้วเราก็แยกออกมาแยกออกมา นี่นะคะ ต้นที่เราแยกออกมา หลายๆต้นที่เราแยกออกมานี่นะคะ ดูสิ ดูใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากเลยนะคะ ดูดิ เนี่ยนะคะ อันนี้หนุมานอมพระพา อันนี้ต้นฟอร์มกอนี้ก็คือ ได้มาจากการปลูกนานนะนะคะ ก็เขาปลูกไว้หลายเดือนเขาก็ ออกหน่อขึ้นมาเอง มันก็เลย เยอะ หน่อเยอะก็เลยเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ก็คือหนุมานอมพระพาที่เรา มีฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นต้นแม่เหมือนกันกระถางสีขาวคู่กันกับต้นนู้นเป็นต้นแม่เหมือนกัน คือเรา ตอนแรกเลยขอข้างบ้านเขามาหนึ่งกระถาง เสร็จแล้วเราก็ มันมีสองต้น เราก็แยกออกมาเป็นสองกระถาง ก็คือจะได้กระถางนี้ กับกระถางนี้นะคะ แล้วเราก็ปลูกมาเรื่อยๆ พอเริ่มมีหน่อ เราก็แยกออกแยกออกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แยกออกเลย เอาไว้แบบนี้เลย เพราะช่วงนี้ ราคา ราคาบอนสี ตกลงมามากเลย เราก็เลยแบบเลี้ยงไว้ให้มันสวยๆ เลี้ยง ใส่ชั้นของเราไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อยนะคะ อันนี้ฟอร์มกอที่บ้านของคุณป้าที่ได้มานะคะ ต่อมาจะมาดูฮกหลง ฮกหลงฟอร์มกอของเราก็มีนะคะ ก็ฮกหลง สองต้นนี้ก็ ปลูกไว้ น่าจะ จำไม่ผิดน่าจะเป็น ช่วงพฤศจิกาธันวานะคะ สองต้นนี้ ก็เหมือนกันเขาก็แตกกอออกมา เองจากที่เราปลูกไว้ประมาณหนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถางนะคะ ผ่านเวลา ไปหลายเดือนเขาก็ ออกหน่อขึ้นมา เยอะแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เพิ่งปลูกไม่นาน ต้นนี้ก็เป็นตะละแม่กุสุมาเหมือนกันที่แยกออกมาต้น ต้นแม่เมื่อกี้นี้นะคะ ต้นใหญ่เมื่อกี้นี้ เห็นไหมคะ ดูลูกสิ เต็มเลย อันนี้เดี๋ยวก็จะปล่อยไว้ เดี๋ยวโตอีกสักหน่อยก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ตะละแม่กุสุมา อันนี้คือฟอร์มกอที่ที่บ้านเรามีนะคะ ต้นอื่นก็ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นกอ ยัง เล็กๆอยู่นะคะ อันนี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าต้นฟอร์มกอที่บ้านเราที่ได้มาก็คือหนึ่งจากการปลูกนาน สองจากการที่บอนสียุบหัวไป ยุบ ไปลงหัวแล้วเขาแตกงอกออกมานะคะ ก็เป็นฟอร์มกอได้ ส่วนต้นนี้ หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเราก็ปลูกจากต้นเดียวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ สามต้นแล้วค่ะ หงสุวรรณ นะคะ คือถ้าปลูกไว้นานๆเดี๋ยวเขาก็ ออกมาเป็นฟอร์มกอเอง แต่ถ้าว่าใครใจร้อนอยากได้ฟอร์มกอตั้งแต่ แรกๆเลยก็คือต้นหนึ่งหนึ่งกระถางก็ปลูกหลายๆต้น หรือตอนผ่าหัวก็ ในหนึ่งกระถางใส่ไปได้เลยหลายๆหลายๆชิ้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นฟอร์มกออย่างรวดเร็ว เร็วกว่าที่ใช้เวลา แต่ถ้าเราปลูกนานเดี๋ยวเขาก็เป็นฟอร์มกอให้เราเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณป้าพาเพลิน ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ลาไปด้วยบอนสีที่บ้านคุณป้าเอง นะคะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ต้นที่คุณป้าปลูกไว้ นะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ช่องคุณป้าพาเพลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ